โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมโช เมโช
เวอร์ไวเว็บ donate มา
ว้าว
หนึ่งพัน บาท
ฮะ หนึ่ง
ขอโทษนะที่ช้าไปหน่อยครับ
ว้าว หนึ่งพันบาท แล้วอะไรอีกเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะ เอ่ออีเวนต์ทัวร์นะครับ พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมลั่นครับ
ทาง เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก donate มา
โอ้โอ้ โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
สิบบาท
อือหือไม่ได้ยากนะ บอกเลยว่าไม่ได้ยากครับ <laughs> ผมขี้โกงด้วยขอโทษนะ อ่ะไปครับ ไปครับ ไปครับ เย้ ได้เลยไม่รู้ อ๋อ jump pad เหมือนเดิม เอานี่มันนี่มันเป็นสิ่งที่สนุกมากเลยนะ I wanna try with เล่นไลท์กีไลฉันจะเล่นโกโกวากูซูกิสบิดาแล้วก็ I'm gonna stock Master Sprinkler right now นะ โอเค ไปครับ Master Sprinkler เข้ามอน baby uh you have the complete the red light green light event to buy it โอ้ <laughs> เออช่างคิดนะ ก็คือบอกว่าเดี๋ยวจะมีโกโกวากูซูกุสบิดานะครับ ก็คือต้องให้เดินแล้วก็หยุดแล้วก็ไปซื้อ master ตรงนู้นนะครับ <laughs> เออเออเป็นความคิดที่ดี Grandmaster หกอัน <laughs> ผมมาแล้วครับ ผมบินมาอย่างไว และเรียบร้อยครับ ไม่ทันครับ ไม่ทัน <laughs> บอกเลยว่า โดนผมซื้อเรียบครับเจ็ดอันเลยเหรอ Grandmaster Sprinkler เจ็ดชิ้น เดี๋ยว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  <laughs> แต่ไม่ทันครับคุณเจนเดลคนเดียวผมซื้อหมดแล้วครับพี่ โอ้ย เกือบ วายตายแล้ว ฟุตคุณติดสไลด์ครับเมื่อกี้ แต่ผมมีแล้วนะสไลด์ อย่างที่บอกว่าผมมีทุก mutation ในเกมนะตอนนี้ If your bamboo get uh, this mutation is so โอ พี แต่เมื่อกี้เขาเหมือน spoil Easter egg ครับ เอากาย get your friend in now นะครับ uh, Steal Brainrot is delay Grow a Garden ready to run this admin abuse in uh, five minutes ก็คือใครที่มีอ่าเพื่อนที่เล่นอ่า Steal Brainrot เนี่ย ชวนให้มาเล่น Grow a Garden ก่อน <laughs> เพราะว่า นี่ไงผมก็บอกอยู่ว่าให้ Grow a Garden เนี่ยทำก่อนแล้วอัปเดตทีหลังก็คือ Steal Brainrot แบบนั้นจะได้ยอดคนดูมากกว่านะ เออ ไม่เข้าใจ อ่ะ Grow a Garden นะครับ Admin Abuse Running in five minutes Join R so you can experience real อืมอ่านไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ไม่มีอ่าคูณสี่แต่ไม่เป็นไรนะเผื่อบางทีเขาแจกอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอ่อซื้อให้หมดเลยนะ โอเค มีเงินอยู่ เก้าร้อย ล้าน อะไรอะมาแล้วเหรอโย่ ใจโอ้โหวิ่งเร็วจัด <laughs> วิ่งเร็ว โอ้กระโดดสูง เฮ้ย อะไรอะผมถือถั่วก่อนแป๊บหนึง <laughs> ไม่รู้ โอ้ดีเจใจมาตรงนี้ครับดีเจใจ แล้วนี่คืออะไรอีเวนต์นี่คืออะไรเพลงเพลงอะไรเพลงอะไรแป๊บนึงเพลงเพลงต้องถามว่าเพลงอะไรอ่ะโอเคอ้าวอ่ะ it's me ดีเจใจอ้าวโอเคพี่ชายไหนเพลงพี่ <laughs> เพลงเพลงล่มครับพี่ พี่ เฮ้ย เพลงล่มพี่ อ่าฉันหวังว่าคุณจะพร้อมอ่าอ่านไม่ทันอีกอ่า hope you are all ready for what's coming อ่าคุณพร้อมที่จะมีอะไรเข้ามาใช่ไหมในวันนี้ ฉันหวังว่าเพลง โอ้โหไม่แย่ครับเพลง ไม่แย่ครับไม่แย่ โอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่ได้แย่เลยครับวู้โอ้สแกมมี่มาครับ เอ้าคุณพร้อมแล้วเหรอ อ่า right front from อ่าอ๋อมีคุณจะอยู่ข้างหน้าฉันเหรออันนี้เวอะไรก็ตามเนี่ย มันถึงเวลาจบแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยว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 สแกมมี่มาแล้วครับ โอ้สแกมมี่มาโจมตีทุกคน Steal Brainrot มาโจมตีเหรออ๋อไม่อ๋อ <laughs> ไม่ เดี๋ยว มีคนมาโจมตีเราทุกคนโอ้ต่อสู้ต่อสู้ เดี๋ยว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 เอาแครอทติด brainrot <laughs> เอาลาซ่อนตัวซะ ไอ้พวกอ่า Grow a Garden ทั้งหลาย ไม่โอ้เนี่ยอะไรเนี่ยผมขอได้ไหมอะพี่ โอ้ตี brainrot อีกแล้วอ่าฮะลูก brainrot attack โอ้ brainrot โจมตีเราครับตอนนี้ไม่นะ โอ้เดี๋ยวแรกคุณ oh my god บอมเบดิโลแรกคุณดิโล <laughs> เฟนตันดิโกอ่าตัวอะไรสักโก้โอ้โห take a pen idea ไม่พีเสื้อโอ้โห อ่านไม่ทันเลยครับทุกคน ผมพยายามอ่านอยู่โอ้ โอ้ดิวอ่าตอนนี้เนี่ยเด mutation เนี่ยอ่า mutation ของเขาเนี่ยอยู่ในสวนของพวกเราอ่าฮะอ่าฮะสแกมมี่สแกมมี่จอยเข้ามาใน Grow a Garden นะ This had gone on far not to โอ้มาแล้วครับ โอ้ <laughs> มาแล้ว แน่นอนว่า sure is แต่มันสายเกินไปนะเจนเดล นี่นะมันสายเกินไปแล้ว สายอย่างนั้นเหรอ มันหมายถึงคุณมากกว่านะโอ้โหสวนจัด สวนกันจัดจัด I will protect the green bean ฉันจะป้องกัน green bean ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยโอ้ brainrot นะ คิดถึงเลเซอร์หรือเปล่าล่ะ <laughs> โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้มาครับโอ้โหเดี๋ยว โอ้โอ้ <laughs> คลิปเพลง ก็คือดีเจใจเล่นเพลงต่อโอ้ก็คือเพลงนี้เป็นเพลงของดีเจใจทุกคน โอ้ โอ้ โอ้เดือดจัด เดือดจัด โอ้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ต่อสู้กันโหดขนาดนี้ แต่ดีเจใจผมก็ยังเล่นเพลงอยู่แบบชิลจัดจัดโอ้ดูการลูด เฮ้ยผมว่าอุ้ยเพลงนี้ไม่แย่เลยทุกคน Jandel ครับ กับดีเจใจด้านซ้ายเออไม่ใช่ Jandel กับ Sammy Jandel ก็ฉีด Sammy ก็ปล่อย Don't mind it it โอ้เปิด ulti เหรอ มาแล้วครับ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะเอาจริงกันแล้วอ่ะสแกมมี่แซมมี่ strike again มาดิแซมมี่บอกว่ามูฮ่าฮ่าฮ่ามาดิ มาแล้วครับ The laser is so powerful โอ้โห พลังเลเซอร์นี้มันบ้าไปแล้ว โอ้แล้วพี่ก็ยังร้องเพลงอยู่ ไปช่วยเพื่อนก่อนสิ เฮ้ย โอ้ แป๊บหนึ่งนะมีของขายเพียบเลยนี่หว่า ลืมเลยทุกคน ลืมดูเลย โอ้โหโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห อะไรขายบ้างเมื่อกี้ ให้อะไรบ้างไม่รู้ฉันน่ะ จะชนะคุณให้ได้เจนเดล มาแล้วครับ เจนเดลจุดๆๆมาแล้ว แสดงว่าเจอที่ยากลำบากจัดๆอ่าเงี้ย ไอ้นี่เสียงเจนเดลนะไม่ใช่เสียงผมเงี้ย ไม่นะ ไม่นะ Can keep start ฉันหยุดไม่ได้แล้วโอ้ โดนโจมตีครับ เลเซอร์เนี่ย นี่มันพระมันพลังนี่มันบ้าไปแล้วนะ นี่เจนเดลพยักหน้าเลย ขอบคุณมากนะพี่ชาย โอ พี Restock มาอีกแล้วครับ เจนเดลเอ้ยดีเจใจบอกดู ดูอะไรดูอะไร มาอะไรมาอีกอะไรมาอีก That little raccoon Pan is fire เดี๋ยว raccoon ตัวเล็กบินเหรอ What อะไร โอ้ เสียงก็โอ้ <laughs> เดี๋ยว What raccoon ระเบิดเซิร์ฟ ไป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 มีอะไรมีอะไรมีอะไร ติดอะไรบ้างไม่รู้ ตอนนี้ Welcome to Team Little Guy อ๋อ ก็คือ raccoon มาช่วยเหรอ เดี๋ยวนะ เพชรของฉัน นี่มันสัตว์เลี้ยงของฉันกำลังทำลายฉันอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ เพชรของฉันหักหลังของฉันเองทำดีมากนะ เจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวน้อย ช่างมันละ ตอนนี้ช่างมันสิ ฉันมี trick up อีกมากมายนะครับอ่าวิทอ่าเขาเรียกว่ากับอ่าเขาเรียกว่าคาถาเวทมนต์นี้ ยังมีพลังอีกมากมาย เอาละ ได้เวลาระเบิดฮะ ระเบิดยังไม่จบอีกเหรอ ไม่รู้ โอ้เจนเดลก็ยังตกใจครับ นี่มันไม่ดีแน่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ชนชนโอ้ วิ่ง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 หนีวิ่งหนีโอ้โอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ๋อไม่ garden ไม่นะ อ่า garden ของพวกแกทั้งหมดอะ ต่อไปเนี้ย เออจะกลายเป็นมูฮ่าฮ่าระเบิดไปซะ ผมแปลเท่าที่ผมจะอ่านทันแล้วกันนะทุกคน มีของมาขายเพียบเลย ผมต้องซื้อให้ทันครับ This is event better than อ่า when อ่าเขาเรียกว่าเอาเอายิ้มมาแล้วเอายิ้มยิ้มยิ้ม Another stock resupply incoming ก็คือสต็อกอีกครั้งหนึ่งกำลังจะมา ไม่ นั่นมันเร็วไป I will be taking that ฉันน่ะจะเอามันไปทุกอย่างโอ้ไม่นะ สต็อกฉัน Hey that เนี่ยอ่า wait for the green bee นะฮะดีเจใจบอกคุณ อย่านะ ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด I can do what I want ฉันจะทำอะไรก็ได้ถ้าฉันต้องการน่ะ <laughs> ออกไปเลยนะแซมมี่สแกมมี่ เอาฉันได้ไอเดียแล้วแหละ Don't do that อย่าทำอย่างนั้น โอ้ ให้ฉันเขียนมันไหมล่ะ เออ เฮ้ย อะไรเจนเดลเป็นอะไร You almost got me there คุณเกือบจะได้ฉันเลยนะ ก็คือเกือบชนะแล้ว I gotta do something about this uh, stamp stamp it โอ้ ชนผมอีกแล้ว เลิกมาชนผมได้ไหมเนี่ย โอ้ <laughs> they are so fast for my laser พวกมันเนี่ยมันเร็วเกินไปสำหรับเลเซอร์ของฉัน <laughs> exactly แน่นอนสิ ไม่มีอะไรสามารถหยุดมันได้ <laughs> อ๋อติดติด warp ครับทุกคน เฮ้ยไร้ค่านะ รออีกรอบสิ อะไรอ่ะ No ไม่นะ ไม่เป็นหลอดของฉัน โอ้ <laughs> นี่คือพลังของหลุมดำครับ โอ้เดือดจัด ดูดหมดครับตอนนี้ ดีเจใจก็ร้องแต่เพลง แล้วผมก็ลอยไปลอยมา Grandmaster Speaker ขายครับตอนนี้ <laughs> ผมทำอะไรไม่ถูกแล้ว โอ้ยมันระเบิดไปหมด มันระเบิดไปหมด ออกไปเลยนะแซมมี่ ฉันมาสู้กับแกแล้ว ออกไปเลย ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ อ่า อ่าลำบากครับทุกคน โอ้โห เจนเดลใช้พลังสุดท้ายของเรานะครับ หลุมดำจะสู้ได้หรือเปล่า ไม่รู้ครับ เก่งมากเจนเดล โอ้โห สุดยอดเลย สุดเท่เลยครับ แล้วดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ค่อยโอ้โห ก็ใช่ย่อย คุณเอา brainrot ของฉันไปหมดเลยนะแน่นอนสิ เจนเดล <laughs> แต่ว่ามันสายเกินไปแล้วแหละ เจนเดล ฮะ อะไรอ่ะ uh, has another for uh, Grow a Garden Magic นะฮะ it uh, becoming uh, becoming more uh, more powerful ฮะมีพลังที่มากกว่านั้นอีก โอ้ดูดพลัง Grow a Garden ไป All this Grow a Garden power นี่คือพลังทั้งหมดของ Grow a Garden อย่างนั้นนะ <laughs> โอ้ ไม่นะ ไม่แต่เดลสู้สิทีเขาเขาเก่งขึ้น บ้านะ ไม่จริงนะ This is getting เอาอ่านี่มันมันมากเกินที่จะควบคุมแล้วแหละเจนเดลสู้ ไม่ I had I have vision of โอ้โห อ่านไม่ทันอันนี้ ก็คือเหมือนแบบอ่าเขาเรียกว่ามองอนาคตได้เยอะกว่า All the all powerful good boy Sammy finally destroy Jandel และ Grow a Garden ซะ สุดท้ายแล้ว Grow a Garden ก็จะระเบิด เอ้า โอ้ ลุกไม้ โอ้เจนเดลโดนเหยียบทุกคน มูฮ่าฮ่าฮ่านี่น่ะเหรอเจนเดลเอาละได้เวลาบอกลาก่อนกับ Grow a Garden แล้วแหละล่ะอะ คิดว่าฉันจะยอมให้แบบนั้นเหรอแกลืมอะไรไปหรือเปล่า นี่นะคือแก้วของฉัน นี่คือ player ของฉันและ นี่คือ Green Bee ของฉันยังไงล่ะดูให้รอบๆสิ คุณอยู่ที่ไหนแล้วไงล่ะ Green Bee น่ะ แข็งแกร่ง Green Bee น่ะ จะทำให้ทุกอย่างกลับมา รู้ไหมทวนลันเตาพลังนี้มัน โอ้โหเดี๋ยวพลังของเราก็ใช่ย่อยนะครับเอาละคุณสู้มันได้เจนโดไม่มันยังไม่จบหรอกฮะ It's the time to end this admin war มาถึงเวลาที่จะต้องจบสงครามนี้แล้วแหละสแกมมี่แซมมี่ <laughs> ลาก่อน I am uh, banning you from Grow a Garden แบนทิ้งเลยเหรอ่ะ เอ้ามา ขอนแบนเรียบร้อยทุบ <laughs> เสียง ไปแล้ว เย้ เราชนะแล้วโอ้สวยมากเลยเนี่ย <laughs> Easter egg ครับอันนี้ทุกคนดูอันนี้คือ bamboo ติดสไลด์นะครับ Easter egg ของ Grow a Garden นะเอาละหลังจากนี้อีกสองสัปดาห์นะครับอาจจะเกิดสงครามขึ้นอีกรอบหนึ่งใน Steal a Brainrot นะครับเดี๋ยวผมจะแวะไปในนั้นแล้วกันนะครับทุกคนหายห่วงเลย <laughs> ตามศึกครั้งนี้โอ้รู้สึกมันอยู่นะโอ้มันเลยนะโอ้ใช้ได้เลยนะไม่ได้แย่เลยนะครับโอ้เพลงก็เดือดนะเรียกได้ว่าลิขสิทธิ์ฉ่ำๆนะไลน์นี้เนี่ยไม่น่าจะได้ตังค์สักบาทเลยนะถ้าผมไม่ลบเพลงออกเนี่ยทุกคนนะเพราะฉะนั้น <laughs> ฝากลงไปกดไลค์ตอนนี้หน่อยนะครับกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมหน่อยแล้วกัน